บันไดกับรองเท้าใช่ไหม
ใช่
มาดูบันไดก่อนบันไดคลีทก็จะเป็นของ S-Fight ของเรา ตัวบันได S-Fight ในเซตนี้มันจะมีบันไดแล้วก็แผ่นคลีทน็อตล็อกมาให้บันได
หนึ่งคู่
รูปแบบนะฮะฟังก์ชันแผ่นคลีทจะเป็น โจทย์เดียวกันกับแผ่นคลีทของ Shimano บันไดหนึ่งคู่พร้อมกับแผ่นคลีทแล้วก็ชุดน็อตชุดนี้อยู่990
อืม
บาท มาดูแผ่นคลีทต่อแผ่นคลีทรายละเอียดของแผ่นคลีทแผ่นคลีทตัวนี้จะเป็นแผ่นคลีท ตัวเริ่มต้น
อืม
คือสีเหลืองจะเป็น6องศา ก็คือเข้าได้3คือมา 0แล้วก็ออกอีก3จะอิสระต่อเท้าหน่อย
อืม
จะเหมาะสำหรับมือใหม่
อ๋อ
ที่เริ่มของการมาใช้คลีท
ครับ
มันยังขยับเท้าแล้วก็ ตัวโหมดของตำแหน่งกล้ามเนื้อเรายังไม่ต้องฟิตเป๊ะมาก นะครับตัวสีเหลืองส่วนตัวสีน้ำเงินมันจะเป็น2องศา
มีสีอื่นด้วยใช่ไหมพี่
ขยับ ขยับได้น้อย
อ่า
<coughs> แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็น0องศาเลยคือสีแดงตรงนี้รายละเอียดค่อนข้างจะต้องฟิกให้เป๊ะเพื่อที่จะไม่มีผลกับ ข้อเท้าเรา หัวเข่าเรา
อืม
กล้ามเนื้อ ในส่วนที่จะต้องใช้ในการปั่นจักรยานตรงนี้ค่อนข้างจะเป๊ะมากแต่คราวนี้วันนี้เราจะดู รายละเอียดการติดตั้งแผ่นคลีทด้วยความที่แบบเข้าใจแบบง่ายๆแล้วก็เป็นโจทย์ที่พี่ใช้ fitting ให้ลูกค้าเป็นหลักอยู่แล้ว ตัวต่อไปก็จะเป็น
นี่แหละรองเท้า
รองเท้าก็จะเป็นรุ่นของ S-Fight ตัวนี้จะเป็นพื้น CARBON เนาะนะ พื้น CARBON จดเอา feel ข้อมูลจากตัวพี่เองแล้วกันที่พี่ก็ใช้อยู่
อืม
ชอบความเจ๋งของตำแหน่งของส้นเท้า ที่มันกระชับและรัด หุ้มส้นเท้าเราไว้ได้ดีเวลาเราดึงคลีทดึงอะไรเนี่ยรองเท้ากับเท้าเราไปด้วยกันได้ดีพร้อมกับตัวปรับล็อกที่แบบทำมาโอเคละ ลำดับต่อไปก็คืออูต้องใส่ถุงเท้า
อ่าโอเค
ถุงเท้ากับรองเท้า
นี่อ่ะ
ใส่รองเท้าให้เรียบร้อย ข้อดีของลูกบิดก็คือเวลาโดยธรรมชาติแล้วเราปั่นรถไปสักพักหนึ่งอะ
อืม ครับ
เท้าเรามันจะเริ่มขยายออกพอขยายออกรองเท้ามีความรู้สึกอึดอัดบีบรัดเกินอย่างเงี้ยตัวปลดเร็วแบบเนี้ยหน้าที่ของมันก็คือเราไม่ต้องจอดจักรยานลงมาปรับแต่ง ความฟิตพอดีของรองเท้า
ครับ
เราสามารถช่วงปล่อยรถไหลช่วงชะลอรถเราสามารถดึงปุ่มพวกนี้
อ๋อแล้วก็ขยับเท้า
ขยับเท้าให้เราสบายตัวขึ้นแล้วก็กดปุ่ม
ก็ล็อกใหม่
ครับ ครับแล้วก็ปรับระดับในช่วงที่รถมันไหลช่วงที่ เราเบารถนะ
อืม
สมมติพวกปั่นแช่นานๆนะครับลำดับต่อไปเราจะหาตำแหน่งของขอเท้าข้างนั้นหน่อย
ครับ
ตำแหน่งของกระดูก ฝ่าเท้าเราที่ยื่นออกมามากที่สุดทั้งซ้ายและขวาเริ่มจากฝ่าเท้าด้านในก็จะเป็นนิ้วโป้ง
ที่
feel ใช่ไหม
ตรงนี้
มันจะ feel ประมาณนี้นูนๆออกมาแล้วก็ฝั่ง ฝ่าเท้าด้านนอกนิ้วก้อย
ก็คือตรงนี้
ตำแหน่งสองตำแหน่งนี้
อ่า
ครับ
ฝ่าเท้าด้านในของคำ จะอยู่ที่ตรงนี้
ที่มันจะเอาเท้าเอียงลงใหม่แล้วบีบดูตรงไหนที่มันออกมาเยอะที่สุด
อ่า ตรงนี้
นะครับเราได้หนึ่งจุดนี่ฝ่าเท้าด้านในฝ่าเท้าด้านนอกครับฝั่งนิ้วก้อย
ตรงนี้
พอเราได้สองตำแหน่งแล้วคราวนี้พี่จะ mark ละเอียดเพราะตอนนี้กระดาษกาวมันพื้นที่มันไม่ชัดว่ามันเป็นตำแหน่งไหนที่แท้จริงใช่ไหมพี่ขออีกรอบหนึ่ง
ครับ
ชี้จุดแบบว่าที่ไปไม่ใช่เลย
ตรงนี้เลย
ตำแหน่งนี้นะครับพี่ลงมาตามโดนไหม
โดน
ตำแหน่งนี้ด้านนอก
ข้างนอกก็จะเป็น
ที่มันจะโดนมัน
นี้ ตรงนี้
ตำแหน่งนี้ พอเราได้2จุดแล้วถอดรองเท้าครับ
ปึ๊บ
ครับคราวนี้พอเราได้2จุดแล้วใช่ไหม
ครับ
ฝั่งนี้คือฝ่าเท้าด้านในฝ่าเท้าด้านนอกเราจะขีดเส้นจะสังเกตเส้นของรองเท้าไหมฮะมันจะมีเส้นที่ให้ดูเนี่ยคือลักษณะของการขีดเส้นแบ่ง
ครับ
เราก็เอานิ้วโป้งฝั่งนิ้วโป้งก่อน ครับขนานกับจุด mark
อืม
ครับ ระดับสายตาก็ได้ครับมองจากข้างบน เราได้หนึ่งเส้นก็ลากเส้นเลย หนึ่งเส้นแรก ครับเช็คดูว่าตรงกันไหม กับรอยที่เรา mark ไว้
อืม
ได้เส้นแรกแล้วเส้นต่อไปเส้นนิ้วก้อย เส้นนิ้วก้อยก็ลากออกมาตาจะดีมากเลย พี่ได้สองเส้นแล้วนะ
อืม
พี่เช็คนิ้วก้อยอีกรอบหนึ่ง มองขนานจากด้านบนฮะตรงกัน
อ่าโอเค
ตรงเส้นครับ เส้นแบ่งเส้นนี้มันจะจำลองในส่วนของจะตรงกับแกนของลูกบันไดคราวนี้เรามาดูลูกบันได ลูกบันไดแกนบันไดก็คือแกนนี้
ก็คือตรงไปด้านโน้น
ครับแล้วไอ้เส้นที่เรากำหนดขึ้นมาเนี่ย คือค่าที่จะให้ดีคือแกนกับช่องนี้ควรอยู่ในเลนเดียวกัน
อืม
ครับในตรงนี้นะครับ อันนี้ตัวต่อไปก็เป็นแผ่นคลีท แผ่นคลีทโดยพื้นฐานแล้วอย่างของชิมาโน่จะมีเส้นแบ่งครึ่งของคลีท
ครับ
โดยแบ่งครึ่งแล้วให้เราสังเกตจากขอบนี่ก็ได้ครับ ขอบสุดของบ่าล็อกไอแผ่นล็อกตัวล็อกน็อตน่ะ
ครับ
ขยับขึ้นมาให้แบ่งครึ่งระหว่างขอบปลายจมูกคลีทกับขอบเส้นนี้ เส้นแบ่งคลีทเราก็จะได้ประมาณเส้นนี้ แบ่งครึ่งให้เห็น ใหญ่ๆชัดๆจะได้ดูง่ายโอ้ย ชิบหายแล้ว ขึ้นมาเยอะมาก เส้นแบ่งครึ่ง เราจะได้เส้นแบ่งครึ่งของคลีท
อืม
อันนี้ก็ติดตั้งคลีท วางตัวล็อกลงหลุมของตัวแผ่นไอตัวแหวนรอง <coughs> เจ็บคอ โดยปกติแล้วมันคือถ้าอย่างกรณีที่เป็นข้อมูลจากพี่นี่คือเราเก็บจากประสบการณ์ด้วยนะส่วนหนึ่งข้อมูลมันก็ไม่ใช่ว่าจะถูกต้อง 100% ขนาดนั้นแต่มันก็ยังมีความใกล้เคียงแล้วก็ จากคำตอบหลายๆคนก็คือ สบายเท้าขึ้น
อืม
ปั่นดีขึ้นอย่างเงี้ย
แล้วก็ขาไม่โดนขาจานไม่โดน
ครับ
chainstay ใช่ไหมพี่
ครับ รายละเอียดพวกนี้มันมีความจำเป็นที่จะต้อง อยู่กับโจทย์ของมันด้วย แต่ว่ามือใหม่ก็ถ้าไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวเราค่อย ตั้งคำถามมาเพิ่มเติมเนาะที่เขาพยายามจะส่งข้อมูลให้มันดูกระชับเร็วไว้นี่มากที่สุดเราล็อกน็อตคร่าวๆนะครับให้คลีทยังขยับได้อยู่ คราวนี้ให้เราสังเกตเส้นนี้เส้นแบ่งของแผ่นคลีทก่อน
ครับ
มองเห็นเนาะเส้นแบ่งของแผ่นคลีทที่เรา mark ไว้แล้วก็2เส้นที่เราสร้างขึ้น
อ่า อืม
คราวนี้ เราเอาตำแหน่งของเส้นแบ่งแผ่นคลีทน่ะให้มาอยู่ระหว่าง
ตรงกลางสองเส้นอ๋อ
ตรงกลางๆครับกลางๆของเส้นจะสังเกตว่ามันจะเห็นเนาะเห็น2เส้นเนาะ2เส้นที่เราสร้างขึ้นแล้วก็เส้นแบ่งอยู่กึ่งกลางเลยเอาไว้กึ่งกลางเลยก็ได้ครับ
อ่า
เอาไว้กึ่งกลางพอกึ่งกลางได้เสร็จปุ๊บให้สังเกตปลายจมูกของคลีทตัวเหลืองๆนี่นะฮะ
ครับ
ให้ตั้งตรงไปที่90วางรองเท้าให้ตั้งตรงไป90องศาแล้วก็ปลายจมูก
ครับ
ชี้ตรงไปหาน็อตตัวนี้ก็ได้
อ่า
ครับชี้ตั้งตรงไปที่90องศา แผ่น แบ่งครึ่งอยู่ระหว่างกึ่งกลางของเส้นที่เราสร้างขึ้น
ครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มันจะบังคับได้ปลายจมูกมันจะไปตั้งตรงโดยอัตโนมัติเห็นไหม
อืม
ฝั่งนี้ก็ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับฝั่งนี้ก็ครึ่งหนึ่งแล้วปลายจมูกมันจะตั้งตรงไว้
ครับ
ตั้งตรงไปให้เราด้วยคราวนี้ก็ทำการล็อกได้เลย อย่างละครึ่ง ซ้ายก็ครึ่ง
ขวาก็ครึ่งพอดี
ขวาก็ครึ่งครับ พอเราล็อกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำการ test กับตัวบันไดที่อยู่กับตัวรถเราอีกรอบหนึ่งเพื่อเช็คระยะการทำงานของแผ่นคลีทว่า
อืม
มันตรงตาม concept ของแผ่นคลีทหรือเปล่า
ครับ
ถ้า concept ของแผ่นคลีทสีเหลืองก็คือบวกลบ6 องศาใช่ไหมครับ
ข้าง อ่า
คราวนี้มาดูรองเท้ามันเป็นข้างซ้าย บันไดข้างซ้ายโอ้อ้อมมา เราติดตั้งตัวบันไดเข้าไปกับตัวรถก่อนเลย ครับนี่คือ test จากข้างซ้ายก่อนเนาะ จัดทรงรองเท้าให้เหมือนอยู่ในเท้าเรา
อืม
นะครับแล้วก็ใช้ปลายจมูกของคลีท เสียบลงตรงบันไดคลีท
ครับ
ลักษณะที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้
อืม
นะครับ ภาพชัดไหม
ชัดครับ
คราวนี้เลื่อนลงมาแล้วกด กดบันไดกับรองเท้าเข้าด้วยกันกดในลักษณะกดตรงๆธรรมชาติไม่ต้องฝืนซ้ายฝืนขวานะครับกดเข้าตรงๆเลย พอกดเราเข้าใช่ไหม
ครับ
เรามาดูตำแหน่งของรองเท้าเราเราคืนตำแหน่งไว้ที่0 องศาก่อน0 องศาก็คือขนานยิงตรง
อ่า
ไป 90ใช่ไหมครับ
ครับ
ให้ปลายเท้าขนานก่อนแล้วเริ่มเช็ค3 องศาเข้าได้ไหมเข้าได้คืนมา0 องศา0 0แล้วเนาะออกอีก3นะครับนี่คือการทำงานของคลีทเหลือง0เข้า3เข้า3แต่ไม่ได้ถอดคลีทนะครับ
อืม ครับ
คืนมา0แล้วก็ออกอีก3คราวนี้เช็คปลายด้านหน้าเสร็จแล้วเรามาเช็คด้านหลัง ปลายด้านหน้าเช็คก็คือ สมมุติเป็นคนปั่น
ปลายเท้าหุบเข้าด้านใน
ปลายเท้าหุบเข้าด้านใน ฝ่าเท้าด้านในเราจะต้องไม่โดนขาจานและมีระยะห่างของมัน
อืม
ซึ่งการปั่นยังไงเนี่ย มันก็จะไม่มีโอกาสเข้าไปถูขาจานได้แล้ว
ไปถูอ๋อ
ไอ้นี่คือเข้า 3คราวนี้พี่ขึ้นมาที่0
ครับ
องศา เป็นคนเท้าแบะ
ปลายเท้าออกด้านนอก
ใช่ไหมปลายเท้าออกด้านนอก ออกสุดเลยคราวนี้เราจะมาดูว่า
อ่า
<coughs> ตัวฝ่าเท้าด้านในของเราจะโดนกับขาจานไหมเห็นไหมฮะ มันจะมีช่องอิสระของมันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตรงท้ายส้นเท้าเราจะต้องไม่ถูกับ
ก็ไม่โดน chainstay ใช่ไหม
ด้านหลังเห็นไหมสังเกตไหมบางคันมาเซ็ตรถแผลตรงนี้
ถลอกไปเลย
ครับส้นรองเท้าโดนหรือไม่ก็ขาจานอย่างเงี้ย คราวนี้นี่คือออก3มันผลักเข้ายังไงมันก็จะไม่ไปโดนเห็นไหมฮะพี่คืนศูนย์ก่อนนะ
อืม
แล้วผลักเข้าใหม่มันก็ยังจะมีระยะห่างของมัน
อ๋อ
นะครับนี่คือการเช็คกับตัวรถอีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะ ขึ้นไปปั่น
อืม
คือเช็คคำว่าคลีท6 องศาคืออะไร
ครับ
เข้า3 คืนมา0แล้วก็ออกอีก 3คืนมา0ไอ้นี่คือคลีทสีเหลือง
ครับ ครับ
ในโจทย์6
อืม
องศา
ก็คือจริงๆคิดถ้ามือใหม่พี่ผู้แนะนำเป็นสีเหลือง
สีเหลืองก่อนเพราะมันยังให้ความอิสระกับเท้าเราอยู่
อ๋อ
เสร็จแล้ว มันเป็นข้อมูลที่มีความใกล้เคียง
ครับ
จากตัวประสบการณ์ของเราเนาะมันอาจจะไม่ใช่ร้อยเป๊ะหรือพอดีกับใครคนใดคนหนึ่งเลยแต่สมมติกรณีของเราไม่มีโอกาสไป
ครับ
fitting kit ตามร้านจริงๆมันสำคัญมันมีนัยยะความจำเป็นในการตั้ง
อืม
cleat ตรงนี้อยู่
ครับ
เพื่อส่งเสริมศักยภาพการปั่นของเราให้มันพัฒนาได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นโจทย์เนี้ย มันเลย อยากให้ไปลองใช้กับสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ปั่นมาแล้วอยากลองปรับแต่ง cleat ใหม่
ครับ
ให้อยู่ในโจทย์ ลองดูนะครับ
โอเค
เดี๋ยวเพิ่มอีกหนึ่งทริคสำหรับใครที่อาจจะไม่อุ่นใจไม่ชัวร์ในการเช็ค
กระดูกเท้าใช่ไหม
กระดูกเท้าใช่ไหมด้วยความรวดเร็วค่าตรงนี้พี่จะเอามาจากการทำจากเท้าหลายๆคนแล้วมันทำให้มันเกิดค่า fix ที่มีความใกล้เคียงกัน
อืม
นะครับมันจะมีความใกล้เคียงกันเกิดขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
มันจะไม่หนีกันเยอะอยู่แล้วคราวนี้ไอ้ trick ที่ว่านี้ก็คือเราล็อกเราใส่น็อตแผ่น cleat แล้วก็ขยับให้มันหลวมๆไว้นิดนึงนะ
ครับ
คราวนี้ก็ดัน cleat ขึ้นให้สุดดันสุดเลย
สุดเท่าที่จะดันได้
ครับสุดเลยถ้ารองเท้ามันมี mark ให้เรากำหนดก็โอเคหรือถ้ายังไม่มีก็ใช้
ครับ
Magic mark เส้นนี้ อันนี้เล็กไม่พอ เอา magic mark เส้นบนสุดของแผ่นคลีทน่ะตัวล่างนะครับ
ครับ
แล้วก็ขีด mark ไว้ มันขีดเลยผมขีดเลยพี่ขีดเลยพี่ขีดสร้าง mark ไว้
อืม
mark บนสุดไว้แล้วใช่ไหมถอยคืนลงมาประมาณ
ครับ
5-6 มิล อ้าวก็ ประมาณเอาปึ๊บ พี่ถอยลงมา 5-6 มิลจากเส้นที่เราขีดไว้ถอยปลายจมูกด้านบนสุดลงมาประมาณ5
อืม
มิล
ครับ
แล้วตั้งคลีทปลายจมูกให้ตรง นะไอ้นี่เรายังไม่ได้ดูเส้นที่เราขีดไว้นะ
อ่า
ตั้งปลายจมูกไว้ให้ตรง ถอยลงมาประมาณ5 มิล จากเส้นที่เราขีดไว้ปลายจมูก
ครับ
ตรงนะ เสร็จแล้ว ล็อก ไอ้เส้นที่ได้สังเกตไหมก็ยังมีความใกล้เคียงอยู่ใน
ในเส้นแบ่งกระดูกตรง
เส้นแบ่งของกระดูกเพราะฉะนั้นมันอยู่บริเวณประมาณเนี้ย6
อ่า
มิลอ่ะ6 มิลจะอยู่ใกล้เคียงสมมุติว่าใครไม่อยากทำการ
อืม
mark กระดูกเท้า
ครับ
นะนี่อีกหนึ่งทริค บนสุดถอยลงมา5 มิล 5-6 มิล
ตั้งจมูกกลางให้ตรง
แล้วก็ล็อกนี่ก็เบื้องต้นก็ใกล้เคียงสุดโอเคครับ
ใกล้เคียงสุด อ๋อ โอเคครับ